กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอสแบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับท่านวันนี้เองนะครับได้มาครับ สวยงามการนะครับนี่คมชัดเจ๋วทีเดียวครับท่านแต่เสียอย่างเดียวเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับท่าน ผมทำงานไปด้วยครับท่านไม่เชื่อผมก็ลองดูครับ ท่านเก็บเหรียญมาเยอะๆแล้วมารีวิวให้ผมดูครับว่า จะมีเวลาไหมที่จะมาทำการล้างครับท่าน ถ้าเรายังทำงานอยู่ไม่มีเวลาที่มาทำการล้างง่ายๆหรอกครับท่านถ้าทำการล้างแล้วมีอย่างเดียวคือเอาสกอตไบรท์ขัดไปเลยครับ ล้างน้ำเปล่านี่แหละ แต่วิธีการล้างจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นมันยุ่งยากกว่านั้นครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไร จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับ เหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับ เป็นเหรียญแบบทองสีตัวติดนะครับท่านคิวเพอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับหรือว่าสีเงินนั่นแหละครับท่านส่วนในก็สีทองล้วนๆนะครับนี่ สีทองสีนิกเกิลนี่จะเปลี่ยนสีไปซะแล้วนะครับท่านเพราะเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอย่างว่านั่นแหละครับท่าน อยู่ใกล้ๆนะครับ มาดูขอบเฟืองเป็นไงบ้างครับเหรียญนี้ครับขอบเฟืองโอ้โห สุดๆเลยครับพี่น้องดูสิครับเนี่ย พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านดูช่วยผมหน่อยครับว่าเป็นไงบ้างเนี่ยชัดเจนไหมสวยงามไหมคมชัดเจ๋วมากไหม สำหรับขอบเฟืองสลับเรียบของเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ที่หายากพอสมควรครับที่จะหาเจอในยุคปัจจุบันนี้ครับท่าน นี่ครับสวยงามกันนะครับ สุดยอดครับขอบเฟืองครับ นี่ครับบรมรูปพงษ์ท่านสวยงามมากครับแบบนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับคมชัดเจ๋วมากนะครับท่าน สำหรับเหรียญนี้เราไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยนะครับนี่สุดยอดจริงครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเจ๋งเป้งทีเดียวครับท่านที่หาเจอแบบนี้ได้นะครับ มาดูด้านหลังดีกว่าครับท่านว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรครับนี่ครับท่าน ประเทศไทยชัดเจนนะครับอักษรบิว3ตัวชิดกันอยู่ครับตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรบิวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็น เหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2545ครับท่าน2545นี้ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน สำหรับปี2545นี้นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่านสำหรับปี2545เนี่ย ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญนะครับเหรียญ10 บาทผมไม่ได้ บอกนานแล้วครับนี่ครับ ตรงนี้แล้วครับขอบเฟืองครับ ที่ขอบเฟืองนี่นะครับความหนาของเหรียญอยู่ที่2 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2545 นี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน 61,333,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ120 บาทไปแล้วครับท่าน120 บาทนะครับสำหรับ UNC นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่ครับนี่สิครับของจริงครับคือสำคัญมากครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ40ไม่ถึง40ครับ30ถึง45 บาทเลยนะครับ